สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเมืองศรีกับพ่อใหญ่นายก็สิได้มาเก็บงานครับนี่ เนื่องจากว่ามื้อนั้นขี้ดินมันหล่มครับพี่น้องนี่ ขี้ดินมันหล่มมันก็เลยเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยครับ ก็เลยเฮ็ดบ่แล้วครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่นายก็สิมาเฮ็ดต่อครับนี่ ก็ยังบ่หลายดอกครับพี่น้องนี่ ว่าสิเฮ็ดทางครับนี่ เฮ็ดทางเข้าไปหม่องที่ว่าเพิ่นสิปลูกกระต๊อบน้อยนะครับนี่ เพิ่นสิเฮ็ดกระต๊อบน้อยใส่นี่ล่ะ หม่องพ่อใหญ่ใบเพิ่นคูนดินให้ล่ะครับนี่ บาดนี้มื้อนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่นายครับนี่ เพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดต่อล่ะครับ เพราะว่ามื้อนั้นมันเฮ็ดบ่แล้วครับ เบิ่งติล่ะ พื้นที่มัน อุ้ย เละแฮงเด้ครับพี่น้องแถวนี้ เละตุ้มเป๊ะเลย ฝนก็ตกแฮงครับ นี่ล่ะครับ หน้าตาที่ว่าหม่องพ่อใหญ่ใบเพิ่นเฮ็ดมื้อนะครับนี่ เพิ่นเฮ็ดบ่แล้วครับพี่น้อง มันเละครับพี่น้อง ขี้ดินทั้งฝนทั้งพายุแน่ครับมื้อนั้น ก็เลยเฮ็ดบ่แล้วเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่นายเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดต่อครับนี่ กำลังจอดรถไว้ กำลังคุยกับเจ้าของนาเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับที่ว่าพ่อใหญ่ใบเพิ่นได้คูนดินขึ้นไว้ให้มัน แต่ว่าดินเละแฮงเด้ครับนี่ เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับนี่ ก็ถือว่าดีนะ โอ้ เพิ่นได้ปลูกตะไคร้ใส่นำตัวนี้ หัวสิงไคตัวครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพ่อใหญ่นายเพิ่นได้ตั้งท่าไว้แล้วครับพี่น้องนี่ ได้เอารถออกมาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ เตรียมโตลุยอย่างเดียวครับมื้อนี้ ก็บ่ได้มีหยังหลายครับมื้อนี้ นี่ล่ะก็สิมาเฮ็ดทางครับนี่ ประมาณ 20 เมตรแล้วครับพี่น้องนี่ จาก ประมาณ 20 เมตรครับ เพราะว่ามื้อนั้นเฮ็ดบ่แล้วครับพี่น้อง ดินมันหล่ม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาสานต่อครับนี่ นี่ครับ หม่องที่ว่าพ่อใหญ่ใบเพิ่นไถแล้วมา ก็ใช้เวลาอยู่บ่โดนครับ สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ โอ้ คุณพี่เพิ่นได้ปลูกหยังน้อครับนี่ เฮ็ดเป็นคู เอ๊ะ ปลูกหยังน้อแบบนี้เนาะครับนี่ ปลูกผักบ่นี่เนาะ ผักบุ้งบ่นี่เนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าๆ มา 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 จัดเลยบาดนี้ นี่ล่ะครับ
อันนั้น
จากว่าดินเละๆ มื้อนั้นมา หลังจากมื้อนั้นมาจักมื้อ วันประมาณ 4 มื้อเนาะ
แม่น ดินแห้งมันบ่คือดินเปียกเนาะ บัดนี้รถเฮามันเพลาเดียวนำมันหนัก
แม่นครับ
มึงระบบดินแต่ก่อน โอ้ย สิบิดพวงมาลัยไปก็เทไปแล้วบัดนี้
เป๋ไปทางข้างเรื่อย
ๆ อยากเฮ็ดให้งามๆ ก็เฮ็ดบ่ได้ จนใหญ่แล้วก็ต้องปางานถิ่มไว้ แค่ว่าเฮ็ดทางให้เพิ่นซื่อๆ ดอก
ครับ นี่ละ ยังบ่หลายครับนี่ ประมาณ 20 เมตรครับนี่
พ่อใหญ่นายรับเงินเพิ่นไปแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่นายก็ยังกลับมารับงานเฮ็ดให้เพิ่นเรียบร้อย เพิ่นอยากได้ทางเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
คนเฮาเฮ็ดหยังคันบ่มีทางเข้า คันบ่มีทางไปนี่มันยากครับผม ก็ต้องมารับผิดชอบเฮ็ดทางเพิ่นเพื่อความสะดวกเขามาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเพิ่น
นี่ล่ะ ประมาณ 20 เมตรครับนี่
มีรถบ่มีบ่อนจอดก็ยากเนาะ <laughs> มีแต่รถบ่มีบ่อนจอดนี่ อุ้ย
หม่องนี้ก็
พ่อใหญ่นายบ่โม้หลายหรอก เสียแล้วบัดนี้
ซันโวเองเลยครับมื้อนี้
พ่อใหญ่ใบมันแรงดีอยู่ พ่อใหญ่ใบลาวแรงดีอยู่ แต่ว่าไอคิวสมองลาวก็ยังน้อยกว่าหมู่เฮา ที่เฮาอยากเฮ็ดจังซี่เนาะ
แม่น
บางเทื่อบางทีงานบ่แตก เฮาก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดน่ะนะ มื้อนี้เพิ่นได้งานใหม่ตั๊ว ไปรับจ้างตัดไม้
โอ้
อยู่อำเภอขุขันธ์ตั๊วเพิ่น
โอ้ ไป เดี๋ยวพ่อใหญ่นายทำการแสดงให้เบิ่งแล้วครับ นี่ล่ะครับ ทางเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่ โอ้ มื้อนั้นก็ขี้ดินหล่มแฮงครับพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนมันก็สิเป็นป่าแล้วครับ เดี๋ยวนี้เป็นป่า เป็นหัวโพนใหญ่เลยครับ เจ้าคือบ่แล่นออกไปทางเพิ่นเลย จั่งหันหน้าเข้ามาพี้ เออ นี่แหละครับ แต่ก่อนนี่ก็เป็นป่าเป็นโพนใหญ่แล้วครับนี่ เออ ก็สิไคกว่ามื้อนั้นหลายอยู่ดอกครับ มื้อนั้นอู้บ่ได้เลยครับพี่น้อง ติงคิงบ่ได้เลย เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้ โอ้ ระวังเด้อ เรื่อยๆ โอเค เรื่อยๆครับเรื่อยๆมื้อนี้ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาก็ดีครับมื้อนี้ อันนี้สิเป็นมุมสูงในจักหน่อยนะครับเด้อ นะอัดขึ้นมาเรื่อยๆครับ พอไล่ดินขึ้นมาเต็มแล้วก็เอารถ กวดเทเดียวเลยครับ พอได้มีทางเข้าครับนี่คันบ่มีทางเข้าก็ยากครับ เพราะว่า
เสียสามพวกแล้ววะ
ฮะ
เลยมีเสียสามพวก
ว้าย นะขี้ดินเฮาไหลดอกไหลมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ฟังแต่เสียงรถครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ไคกว่ามื้อนั้นหลายครับมื้อนั้นขี้ดินหล่มครับเฮ็ดยากครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ คือสิง่ายอยู่ดอกผมว่า ขี้ดินบ่หล่ม เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆมื้อนี้ บ่ได้ฟ้าวปานใดครับมื้อนี้เพราะว่างานบ่หลายครับนี่ มื้อนั้น โอ้ย ลำบากครับ พายุเข้าดิน อุ้ย ล่มอย่างคักเลย เพราะว่ารถก็รถเพลาเดียวครับ เฮ็ดยาก ก็เลยเฮ็ดงานบ่แล้วครับ อันนี้มาเก็บตกได้ครับพี่น้องนี่ ฟังแต่เสียงท่อรถครับพี่น้องเอ้ย มา ดันมาเรื่อยๆ ใกล้สิเต็มแล้วครับ คันเต็มนี่ก็ เอารถไต่ขึ้นมาก็ใบมีดกวดเลยครับพี่น้อง เอาเดียวเลย เอาก็ว่าพอประมาณเด้อ ระวัง ลองเบิ่งครับ ใบมีดกวดมา คาสายยางบ่ แล่นไปสุดเลย สายยางออก พุ้นละ กลับรถมาใหม่เลย ทางนี้ก็สุดปัดไปพุ้นเลย แล่นยาวออกทางพุ้นเลยบาดนี้ ว่ามื้อนี้ก็เปลี่ยนโชเฟอร์นะครับมื้อนี้ เออ ล่วงไปพุ้นเลย โอเคเลยครับพี่น้อง บาดนี้ก็กวดกลับมากันยาวเลย นี่ล่ะเฮ็ดทางก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่ เพราะว่าระยะทางเข้ามาก็ประมาณ 20 เมตรครับนี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อใหญ่ใบเพิ่นก็ได้มาคูนดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ บาดนี้มันเหลือแต่ทางมื้อนั้น โอ้ย เฮ็ดเละเป็นเละเลยครับมื้อนั้น อีกจักรอบสองรอบ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว พุ้น เจ้าต้องแล่นออกทางพุ้น เจ้าแล่นออกไปทางเลย เออ เจ้าแล่นออกไปทาง กลับคืนมาใหม่เลยบาดนี้ ไปกลับรถตั้งลำมาใหม่เลยครับบาดนี้ กวดมาเลยบาดนี้ เหลืออีกอยู่มุมหนึ่งครับนี่ เพิ่นก็สิให้เฮ็ดคือกันครับทางพุ้น บ่ทันได้ลงมือไถอยู่ครับพุ้น เพราะว่ามื้อนั้นมันดินหล่ม เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ ก็สิได้มาทำการแสดงให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะครับนี่ อู้ อู้ ตอหยังน้อครับนี่ อุ้ย พ่อใหญ่นายออกบ่น้อครับนี่ เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง เอ้า เอ้ย โอ้ เอาออกไปเลย จัดไป โอ้ จัดไป ตอหยังคือหยาบแท้ ใบมีดขึ้นสูง ใส่เลย ไม้พันศาสตร์ว่าซั่นครับ เออ กวาดมาเลยบาดนี้ ระวัง ระวังเด้อนะ ระวัง โอ้ย
บ่มีไผเก็บไม้ออกให้
เจ้ากวาดมาเลยบาดนี้ กวาดมาพุ้นละ ไล่ยาวไปพุ้นละ เก็บงานครับ เก็บงาน มื้อนี้เล็กๆ น้อยๆ ครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีงานดอกครับ งานก็สิเบาบางไปแน่ล่ะครับ โอ้ ได้ยังครับ ได้ยังนั่น โอ้ คุณพ่อเพิ่นได้เห็ดครับ เพิ่นมาจอบเบิ่งมันเพิ่นครับนี่ นะ กวาดมาเลย บ่ต้องย้านลมครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ดินแห้งแล้ว ระวังตอไม้ยูคา โอ้ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้มีทางเข้านาแล้วครับนี่
ไปกำลังใหม่ครับบัดนี้
นี่ล่ะครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะครับนี่ ระวังตอเด้ ใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้อง เนี่ยมาเก็บงานได้ซื่อหรอกครับ บ่มีหยังครับมื้อนี้ เล็กๆ น้อยๆ ครับนี่ เฮ็ดถนนหนทางเข้านาของคุณพี่เพิ่นนี่ครับนี่ คุณพ่อเพิ่นก็ได้นั่งเฝ้าอยู่ครับ
คร่าวๆ ก็น่าจะโอเคเนาะ
พอได้อยู่ดอก
อันนี้กว่าสิพอมาเฮ็ดให้ คือการรับผิดชอบงานนะ แต่ว่ามันเร่งเฮ็ดบ่ได้
และคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม